สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ตลอดจนพี่น้อง ที่กำลังหาแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันทาง YouTube นะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับสูตรที่ผมนำมาแบ่งปันกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ นี่เป็นสูตรใหม่นะครับ แกะกล่องก็มาลองติดตามกันดูนะครับ ว่าสูตรนี้นะครับ ผลงานจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องนะสมาชิกทุกท่านนะครับ ตลอดจนพี่น้องนักเสี่ยงโชคนะครับ ได้เก็บเอาไว้พิจารณาอีกสักหนึ่งสูตรก็แล้วกันนะครับ สูตรนี้มีที่มาที่ไปยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวทำให้ดูกันสัก สามสี่ งวดนะครับผม แล้วก็ไปทำให้ดูในงวดอ่าสิบหก กรกฎาคมด้วยนะครับอ่า มาเริ่มต้นกันที่วันที่ สิบหก นะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ นี่เป็นสูตรเลขเด่นนะครับ วิธีการคำนวณนะครับอ่า วาง สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ สอง ตัวล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ กับ สอง ตัวล่างก็คืองวดของวันที่ อ่า สอง พฤษภานะครับ ก็คืองวด ก่อนหน้านี้นะครับ สิบหก พฤษภานะครับอ๋อ วางเลข หกห้าหก นะครับ กับ สามห้า นะครับ สาม ตัวบนกับ สอง ตัวล่างนะครับ พูดกันง่ายๆ วิธีการคำนวณในสูตรนี้นะครับ ก็ใช้หลักสิบนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะครับ กับ หลักหน่วยของ สอง ตัวล่างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ สูตรนี้ก็แค่นำนะครับ นำหลักสิบ นะครับ นำหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งกับ หลักหน่วยของสองตัวล่างนะครับ มาบวกเข้าด้วยกันนะครับ เลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ หกห้าหก หลักสิบก็คือห้านะครับ สองตัวล่างนะครับ เลขออกสามห้า หลักหน่วยก็คือห้า ก็นำห้ามาบวกด้วยห้านะครับ ได้สิบก็ใช้ตัวท้ายตัวเดียวนะครับ ก็คือศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ บวกหนึ่งนะครับ เดินหน้าไปนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้สองนะครับ ก็จะเป็นการยืดเดินหน้าสอง เก้า หรือว่าเดินหน้า อย่างละแต้มไปสองเก้านั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ศูนย์ก็จะเป็นหนึ่ง สองนะครับ เลขเด่นนะครับ งวดวันที่นะสิบหกพฤษภาคมนะครับปีหกสิบนะครับ สูตรเลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ แปด เก้า หนึ่งนะครับสองตัวล่างออกห้า สามนะครับ อ่า เลขที่เข้านะครับ ก็จะเป็น หนึ่งนะครับ อืม ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ เข้าบนนะครับสลับงวดนี้นะครับ อ่ามาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา งวดวันที่หนึ่งนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับปีสองห้าหกศูนย์ ก็นำผลนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับกับสองตัวล่างนะครับ เลขออกแปด เก้า หนึ่ง สองตัวล่างออกห้า สามนะครับ วิธีการคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับสิบ รางวัลที่หนึ่งกับหน่วยล่างนะครับ เก้าไปบวกด้วยสามนะครับผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ก็คือสิบสองนะครับใช้ตัวท้ายตัวเดียวนะครับก็คือสองนะครับหลังจากนั้นก็บวกหนึ่งนะครับเดินหน้าไปอีกสอง เก้านะครับสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะครับก็จะเป็นเด่นนะครับสามตัวก็คือสอง สาม สี่นะครับ สอง สาม สี่เป็นเลขเด่นนะครับประจำงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับอ่ามาดูหนึ่งมิถุนายนเลขที่ออกนะครับ หก สาม ศูนย์นะครับสองตัวล่างออกหก หนึ่งนะครับ อ่า เลขที่เข้านะครับก็คือเลขสามนะครับ เลขสามนะครับ เข้าบนอีกหนึ่งงวดนะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมาวันที่ สิบหกนะครับ สิบหกมิถุนายนปีสองห้าหกศูนย์นะครับ ผลของงวดที่แล้วมาวางนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หก สาม ศูนย์นะครับสองตัวล่างหก หนึ่งนะครับ สองตัวล่างหก หนึ่ง หลักสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือสามนะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือสาม หลักหน่วยของสองตัวล่างก็คือหนึ่งนะครับอ่า สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่อ่าดูกันใกล้ๆนะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับห้าบวกหนึ่งได้หก เด่นสามตัวก็จะเป็นสี่ ห้า หกนะครับ อ่าสี่ ห้า หกเป็นเลขเด่นนะครับของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ ปีสองห้าหกศูนย์นะครับ มาดูเลขที่ออก สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขออกหนึ่ง สี่ สองนะครับสองตัวล่างออกสี่ เจ็ดนะครับ อ่ามาดูเลขเด่นกันนะครับ เลขเด่นที่เข้าก็คือสี่นะครับ สี่เข้าทั้งบนและล่างนะครับ อ่า ผ่านไปอีกหนึ่งงวดนะครับมาดูงวด ล่าสุดนะครับก็คืองวดที่ผ่านมานะครับสดสดร้อนร้อนนะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองห้าหกศูนย์นะครับ สูตรนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งมาวางนะครับแล้วก็สองตัวล่างนะครับหลังจากนั้นก็เอาหลักสิบกับหลักหน่วยล่างนะครับ มาบวกเข้าด้วยกันนะครับ สี่บวกด้วยเจ็ดได้สิบเอ็ดใช้ตัวท้ายก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งเดินหน้าไปอีกสองเก้านะครับบวกหนึ่งไปอีกสองครั้งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้ สามนะครับเลขเด่นของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขออกสามหกศูนย์ สองตัวล่าง นะครับออกสองหกนะครับ เลขเด่นนะครับที่เข้าก็จะเป็น สอง กับสามนะครับนี่สามเข้าบน สอง เข้าล่างนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นผลงานนะครับในสูตรนี้นะนำมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับสำหรับพี่น้องนะครับสมาชิกท่านใดที่ชอบ อาหาแนวทางนะครับ ไปหลายๆสูตรเพื่อไปตัดตัวเลขกันนะครับก็ลองเก็บแนวทางนี้นะครับไปเป็นแนวทางดูนะครับอาจจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับผมโอเคนะครับ มาถึงงวดนี้นะครับวันที่อ่าสิบหก สิบหกนะครับกรกฎาคมปีหกสิบนะครับ ก็นำสามตัวกับสองตัวของงวดที่แล้วนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามหกศูนย์นะครับมาวางนะครับ แล้วก็สองตัวล่างสองหกนะครับหลังจากนั้น เหมือนเดิมนะครับ มาติดตามดูในงวดนี้กันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะออกนะครับ แล้วก็เข้าต่อเนื่องเหมือนอย่างตัวอย่างที่ได้ทำให้ชมนะครับผม นะครับโอเคนะครับ หลักสิบก็คือหกนะครับหลักหน่วยล่างก็คือหกนะครับนำหกกับหกมาบวกเข้าด้วยกันนะครับเป็นสิบสองนะครับ ใช้ตัวท้ายก็คือสองนะครับหลังจากนั้นก็เดินหน้าไปสอง เก้า หรือว่าบวกหนึ่งไปอีกสองสเต็ปนั่นเองนะครับสองบวกหนึ่งได้สามนะครับสามบวกหนึ่งได้สี่เด่นประจำงวดนี้สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็น สองนะครับสาม สี่นะครับ นี่ก็คือเด่นนะครับประจำงวดวันที่ สิบหกนะครับกรกฎาคมปีสองห้าหกศูนย์นะครับ ก็มาติดตามดูกันว่านะครับ สูตรนี้นะครับเลขเด่นในสูตรนี้ที่นำมาแบ่งปันกันนะครับจะเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับก็ลองติดตามผลงานกันดูนะครับก็ลองเก็บไว้พิจารณากันดูนะครับสำหรับสูตรไหนที่หลุดไปหนึ่งงวดนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ก็ลองเก็บไว้ดูเก็บไว้ทำดูนะครับดูสถิติกันก่อนนะครับถ้ากลับมาเดินอีกครั้งก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ อ่าสูตรไหนที่มันหลุดไปสองงวดสามงวดอันนั้นก็เลิกใช้ไปเลยนะครับผมก็ถือว่าอ่าสูตรนั้นก็หมดอายุขัยไปนะครับ สำหรับเด่นงวดนี้ก็ฝากไว้ในสูตรนี้นะครับ สอง สาม สี่นะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับการตัดสินใจที่นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ อ่า YouTube ช่องนี้นะครับช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับฝาก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับพี่น้องนักเสี่ยงโชคทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม ฝากไว้นะท้ายคลิปเป็นประจำนะครับสำหรับผมนะครับไม่ได้รวยเพราะการเล่นหวยนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้นะครับก็ แบ่งสัดส่วนให้ดีนะครับ แบ่งไว้เก็บนะครับแบ่งไว้กินแบ่งส่งให้พ่อให้แม่นะครับให้ผู้มีพระคุณนะครับอันนี้มันจะเกื้อหนุนให้เรามีอยู่มีกินนะครับผมไม่เดือดร้อนมากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับนิดหนึ่งนะครับผมท้ายคลิป ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในแต่ละงวดนะครับ จากใจจริงกระผมครับทาง YouTube Channel เลขเด่นเลขวิ่งนะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เกียรติติดตามผลงานด้วยดีตลอดมานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับก็กดได้ครับปุ่มสีแดงๆทางด้านล่าง นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีเงินใช้ทุกๆท่านนะครับสำหรับผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ